กลับมาสู่ช่วงที่สองของพินิจเศรษฐกิจการเมืองนะคะ วันนี้เราคุยกันกับนักวิจัยของ ที ดี อาร์ ไอ ค่ะ ดร.กิริฎา เภาพิจิตร ผู้อำนวยการฝ่ายการวิจัยความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ ถึงอีกหนึ่งเทรนด์ที่น่าสนใจนะคะ ที่เรียกว่าเป็นเทรนด์ของผู้หญิง บทบาทของผู้หญิง พลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจกับเทรนด์ที่เรียกว่า Womenomics นะคะ ซึ่งคำนี้เนี่ยเป็นที่พูดถึงกันมาในช่วงที่ผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็หลายประเทศในโลกเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของพลังของผู้หญิงที่จะเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ขับเคลื่อนสังคมด้วยนะคะ วันนี้เราคุยกันกับดร.กิริฎา เภาพิจิตรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณวินามัย
ค่ะ พูดถึงคำว่า Womenomics เนี่ยค่ะ อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ ว่าคำนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไร มีความหมายว่ายังไงคะ
ค่ะจริงๆแล้วคำนี้นะคะคนแรกที่เป็นคนพูดเนี่ยคือท่านนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นนะคุณชินโซอาเบะพูดไว้เมื่อเก้าปีที่แล้วนะคะว่าหากนะผู้หญิงมีบทบาททางเศรษฐกิจมากขึ้นก็คือเข้ามาสู่วัยกำลังแรงงานมากขึ้นเนี่ยก็น่าจะช่วยพัฒนาประเทศเขาพูดถึงในเรื่องของประเทศญี่ปุ่นนะมากขึ้นนะคะแต่พอหลังจากที่ท่านพูดแล้วเนี่ยทางทาง ยู เอ็น เองนะคะก็ได้เอาไอเดียอันนี้ค่ะไปต่อยอดบอกว่าถ้าเราสามารถที่จะส่งเสริมให้ผู้หญิงเข้ามาทำงานได้มากขึ้นก็คือรวมถึงว่ามีการศึกษามากขึ้นด้วยมีอำนาจในการตัดสินใจได้มากขึ้นเนี่ยก็น่าจะทำให้การพัฒนาประเทศหรือเศรษฐกิจเนี่ยค่ะไปได้อย่างรวดเร็วมากกว่าในปัจจุบันนะคะ
ค่ะ คำนี้ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่หลายๆประเทศเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็ผลักดันนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าดูในบริบทของบ้านเราเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าใช้เรนของ Womenomics ในด้านเศรษฐกิจเนี่ย เราจะเห็นเรื่องนี้เนี่ยในแง่มุมไหนบ้างคะ
จริงๆแล้วนะคะในบ้านเราเนี่ยเราก็อาจจะแบ่ง มุมได้เป็นสามมุมนะคะคือหนึ่งคือ ผู้หญิงนะคะที่เป็นผู้บริโภคใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นบทบาทที่สำคัญนะคะสำหรับธุรกิจต่างๆนะคะอันที่สองก็แน่นอนก็คือผู้หญิงที่ทำงานนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอยู่ในกำลังแรงงานก็คือเป็นพนักงานนะคะหรือว่าเป็นผู้ที่มีธุรกิจส่วนตัวอันนี้ก็จะเป็นอีกสองมุมนะคะที่ผู้หญิงสามารถที่จะ สามารถจะมีบทบาทได้ซึ่งในเรื่องนี้ก็รวมถึงผู้หญิงที่นะครับมีมีบทบาทในการออกแนวคิดใหม่ๆมีนวัตกรรมใหม่ๆด้วยอะค่ะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่ามีหลายมิติ มีหลายแง่มุมเลย ทั้งในด้านที่ผู้หญิงเป็นผู้บริโภค รวมไปถึงบทบาทของผู้หญิงในด้านการเป็นผู้นำในด้านต่างๆ หลากหลายเลย แล้วก็ที่สำคัญก็คือผู้หญิงเนี่ย พอรวมเอามิติต่างๆแล้วเนี่ย ถือว่ามีมิติของเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญ เป็นกำลังที่สำคัญในด้านเศรษฐกิจในยุคนี้ด้วยนะคะ ทีนี้มีเทรนด์อะไรที่น่าสนใจที่อาจารย์อยากยกเป็นตัวอย่างในต่างประเทศหรือว่าในบ้านเรากับการให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนจากพลังของผู้หญิงนะคะ
ค่ะจริงๆแล้วถ้าเราดูในประเทศไทยนะคะเราก็จะพบว่าผู้หญิงไทยตอนนี้เนี่ยมีการศึกษาที่สูงมากขึ้นถ้าเมื่อเทียบกับเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะถ้าดูจำนวนของผู้หญิงที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่อยู่ในกำลังแรงงานในปัจจุบันนี้คุณวินาทราบไหมคะว่ามากกว่าผู้ชายนะคะมีผู้หญิงอยู่ประมาณใช่ค่ะ
กว่าแล้ว ค่ะ
เกือบห้าล้านคนนะคะที่จบปริญญาตรีแล้วแล้วกำลังทำงานอยู่นะคะในขณะที่ผู้ชายเนี่ยมีเพียงสามล้านกว่าคนนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าบทบาทของผู้หญิงในการที่มีการศึกษาแล้วก็ทำงานเนี่ยนะคะเพิ่มนะคะเพิ่มมากขึ้นนะคะไม่ไม่ไม่ใช่แต่เพียงสาขาวิชาที่เราจะคิดว่าผู้หญิงส่วนใหญ่จะเรียนเช่นการโรงแรมหรือว่าการสื่อสารมวลชนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าในปัจจุบันนี้มีผู้หญิงที่เรียนในสาขาวิศวกรรมศาสตร์ในสาขากฎหมายอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นเป็นเทรนด์หนึ่งนะคะที่ที่เราเห็นในในประเทศไทยนะคะอยากจะพูดอีกอีกสักสองเทรนด์นะคะที่น่าสนใจนะคะก็คือว่าผู้หญิงไทยในปัจจุบันเนี่ยนะคะจะแต่งงานน้อยลงต้องพูดตามตรงนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นโสด
ตอนตอนนี้เนี่ยนะคะมีผู้หญิงที่ไม่ไม่ได้แต่งงานนะคะอยู่ในประเทศไทยเนี่ยประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงทั้งหมดเลยนะคะอันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาจากจากในอดีตนะคะค่อนข้างมากนะในอดีตเนี่ยจะมีผู้หญิงที่ ไม่ได้แต่งงานเนี่ยนะคะอยู่สักประมาณแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วแต่วันนี้เนี่ยจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าผู้หญิงก็มีการศึกษามากขึ้นนะคะแล้วก็มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ต้องไม่ต้องแต่งงานก็ได้นะคะแล้วก็มีลูกน้อยลงด้วยผู้หญิงไทยในปัจจุบันเนี่ยมีลูกแค่
ค่ะ
เฉลี่ยโดยเฉลี่ยนะคะ มีลูก หนึ่งจุดหก คนนะคะต่อผู้หญิงหนึ่งคนซึ่งถือว่าต่ำมากนะคะในหมู่ประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยเราน่าจะเป็นประเทศที่น่าจะมีอัตราการเกิดที่ที่ต่ำที่สุดนะคะอันนี้ก็เป็นเป็นเทรนด์ที่เห็นก็จะเห็นได้ว่า ผู้หญิงในปัจจุบันในประเทศไทยเนี่ยมีการศึกษาสูงขึ้นนะคะแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็มี ความที่เป็นเป็นเป็นอิสระนะคะมากขึ้นเนื่องจากว่าก็ไม่ได้มีสามีไม่ได้มีลูกอันนี้ก็จะนำมาสู่เรื่องของกำลังซื้อของผู้หญิงด้วยนะคะเนื่องจากว่านะคะพอผู้หญิงมีรายได้มากขึ้นแล้วก็มีภาระน้อยลงใช่ไหมคะก็นะคะมีกำลังซื้อที่เพิ่มมากขึ้นนะคะเราจะเห็นได้ว่าจากในในอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะในสิบปีที่ผ่านมาแล้วกันนะคะมีผู้หญิงที่เป็นคนที่ซื้อบ้านนะคะหรือว่าซื้อรถหรือซื้อรถจักรยานยนต์เนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะกว่ากว่าเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะอย่างยกตัวอย่างแล้วกันนะคะอย่างเช่น
ค่ะ
ครัวเรือนที่มีหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้หญิงเนี่ยจริงๆต้องต้องเรียนว่าเพิ่มขึ้นนะคะจากจากจากแต่ก่อนด้วยนะคะผู้หญิงอยู่ในฐานะที่การมีการตัดสินใจนะคะมากขึ้นแล้ว ครัวเรือนที่มีผู้หญิงเป็นหัวหน้าครอบครัวนี้ค่ะตอนนี้เนี่ยถ้าถามว่ามีกี่ครัวเรือนนะคะที่ ซื้อบ้านนะคะคือบ้านเนี่ยอยู่ในชื่อของผู้หญิงเนี่ยนะคะเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยมีอยู่แค่
ค่ะ
ห้าจุดสอง ล้านครัวเรือนนะคะตอนนี้เนี่ยมีอยู่ หกจุดห้า ล้านครัวเรือนเห็นไหมคะมันเพิ่มเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ใน ในฐานะที่ตัดสินใจได้นะคะแล้วเป็นเป็นหัวหน้าครัวเรือนด้วยนะคะอันนี้ก็ก็เป็นในเรื่องของของกำลังซื้อนะคะของผู้หญิงที่เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันส่วนในเรื่องของที่เมื่อกี้คุณปวีณบอกว่าในเรื่องของตำแหน่งใช่ไหมคะของผู้หญิงในในองค์กรนะคะจริงๆก็ต้องเรียนว่าในประเทศไทยเนี่ยเรามีสัดส่วนผู้หญิงที่เป็น
ค่ะ
เนี่ยนะคะติดติดอันดับท็อปของโลกเลยนะคะอันนี้พูดถึงในภาคธุรกิจนะคะ
ค่ะ
ถ้ามีดูการนะคะดูการสำรวจนะคะที่ที่ทำนะคะจาก Grant Thornton เนี่ยก็พบว่า ผู้หญิงไทยนะคะในในธุรกิจเนี่ยที่อยู่ในตำแหน่งระดับสูงเนี่ยมีถึงมีถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะของตำแหน่งสูงทั้งหมดนะคะในประเทศไทยอันนี้คือในธุรกิจนะคะถ้าเป็น ซี อี โอ หรือว่าเป็น Managing Director เนี่ยก็มีถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้เป็นเป็นเป็นค่าค่าที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยของโลกอีกนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าผู้หญิงไทยเนี่ยถ้าอยู่ในภาคเอกชนเนี่ยนะคะก็มีตำแหน่งที่ที่สูงเนี่ยหลายท่านเลยนะคะแล้วจริงๆไม่ใช่แค่อยู่ในธุรกิจที่ที่ส่วนคนส่วนใหญ่มองว่าจะเป็นธุรกิจของผู้หญิงอย่างเช่น ค้าปลีกนะคะหรือว่าเครื่องสำอางแต่จริงๆแล้วเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยผู้หญิงที่เป็น ซี เอฟ โอ ซี อี โอ ที่เราทราบกันเนี่ยอยู่ใน sector telecom ก็มี sector พลังงานก็มีอย่างเงี้ยนะคะก็ก็ก็ทำให้ให้เรานะคะกลับมาคิดว่าบทบาทของผู้หญิงในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะค่อนข้างจะสำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้นำองค์กรเองหรือว่าเป็นพนักงานในองค์กรนะคะรวมถึงเป็นผู้บริโภคด้วยค่ะในประเทศนะคะ
ค่ะก็เรียกได้ว่ามีพลังของผู้หญิงที่ขับเคลื่อนในหลายมิติเลยนะคะทีนี้ถ้ามองในแง่ของพลังของผู้หญิงเนี่ยมันมีโอกาสแล้วก็ความท้าทายในแง่ธุรกิจที่เมื่อสักครู่เนี่ยดร.กิริฎาก็เล่าว่าเป็นเรื่องของแง่มุมของการบริโภคด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยธุรกิจที่จะได้รับประโยชน์หรือว่าพอจะมองเห็นโอกาสจากเรื่องของการขับเคลื่อนจากพลังผู้หญิงนี่จะเป็นธุรกิจประเภทไหนเป็นรูปแบบยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะจริงๆเราก็มีการเก็บข้อมูลนะคะว่าครัวเรือนที่มีหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะ บริโภคอะไรบ้างนะคะซึ่งจริงๆต้องเรียนว่าบริโภคนะคะสินค้าเหล่านี้นะคะมากกว่าครัวเรือนที่มีหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้ชายนะคะอย่างเช่น
ค่ะ
อาหารนะคะอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยโดยเฉพาะที่นำกลับมาที่บ้านนะคะอันนี้ครัวเรือนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะคะโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อครัวเรือนนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ในในครัวเรือนที่เป็นผู้หญิงอันนี้คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจริงๆนี่คือต่อคนนะคะต่อคนในครัวเรือนนั้นในขณะที่ครัวเรือนที่มีหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้ชายเนี่ยนะคะจะใช้จ่ายอยู่เพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะต่อคนในครัวเรือนเป็นต้นนะคะก็อยากจะยกตัวอย่างว่าอย่างเช่นเรื่องอาหารและเครื่องดื่มที่ซื้อกลับบ้านเนี่ยนะคะถ้า target นะคะกลุ่มสุภาพสตรีเนี่ยนะคะก็ก็จะมีโอกาสนะคะเพราะว่าเขาเขาจะสนใจซื้อของเหล่านี้เข้าบ้านอยู่แล้วนะคะอันอื่นนะคะที่เราเห็นว่าครัวเรือนผู้หญิงเนี่ยนะคะที่มีผู้หญิงเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยจะจะซื้อนะค่อนข้างเยอะเยอะกว่าผู้ชายเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นอันนี้เราอาจจะอาจจะเดาถูกนะอย่างเสื้อผ้ารองเท้าที่เป็นต้นนะคะ เรื่องของสินค้าที่เป็นยาหรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับบำรุงสุขภาพนะคะผู้หญิงจะให้ความสำคัญตรงนี้สำหรับตัวเองแล้วก็ครอบครัวในครอบครัวด้วยนะคะรวมถึงพวกแชมพูสบู่คือเขาเรียกว่าการดูแลนะคะสุขภาพส่วนตัว personal care พวกนี้ค่ะก็จะนะคะก็จะผู้หญิงก็จะใช้จ่ายนะคะมากกว่ากว่าครัวเรือนที่มีหัวหน้าครอบครัวเป็นเป็นผู้ชายอะค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เราเห็นเทรนด์แล้วนะคะว่าสินค้าเหล่านี้เป็นสินค้าที่ที่ผู้หญิงชอบนะคะแต่จริงๆมันมีโอกาสอื่นนะคุณนามัยเพราะว่า สินค้าเหล่านี้ที่เราถ้าเราฟังเนี่ยจริงๆมันมันจะมีไส้ในอยู่หลายอย่างนะคะแล้วก็ในปัจจุบันนี้ต้องเรียนตามตรงว่าสินค้าหลายๆอย่างเนี่ยที่เราดีไซน์ออกมาเราผลิตออกมาเนี่ยเราไม่ได้ค่อยนึกถึงผู้หญิงเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงก็อาจจะรู้สึกว่าใช้แล้วไม่สะดวกอย่างเช่นยกตัวอย่างแล้วกันนะคะถ้าในโลกเนี่ยอย่างเช่น มือถือนะคะมือถือเนี่ยเวลาเขาออกแบบเนี่ยเขาใช้ผู้ชายเป็นเป็นเป็นคนทดลองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะใหญ่นะคะแล้วมือผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยก็จะจับไม่ค่อยถนัดนี่เป็นต้นนะคะนะคะหรือว่า seat belt นะคะในในรถยนต์เนี่ยเวลาเขาใช้การทำทดลองเนี่ยตัว dummy ที่เขาใช้นะคะในในรถยนต์ให้ให้ชนแล้วก็ดูซิว่าผลของ seat belt เนี่ยเป็นยังไงต่อต่อตัว dummy ที่อยู่ในรถเนี่ยตัวหุ่นเนี่ยนะคะเขาใช้หุ่นผู้ชายนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กเนี่ยนะคะไปคาด seat belt เดียวกันแล้วเจออุบัติเหตุหนักเข้ากันเนี่ยอาจจะถึงแก่ชีวิตได้อย่างนี้เป็นต้นน่ะนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
จะต้องเรียนว่าจริงๆเนี่ยมันยังมีโอกาสอีกเยอะนะคะเนื่องจากว่ามันมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างเลยนะคะที่ผู้หญิงตอนนี้มีกำลังซื้อแล้วก็อยากได้นะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยมีคนผลิตออกมาเยอะอยากจะยกตัวอย่างสักสักสักสองอันแล้วกันนะคะอย่างเช่นนะคะ จะมีเรื่องเกี่ยวกับแอปหลายๆตัวเนี่ยนะคะที่ ทำเพื่อที่จะช่วยในการดูรอบเดือนของผู้หญิงนี้เป็นต้นนะคะหรือว่าให้คำปรึกษาอย่างเงี้ยนะคะเกี่ยวกับสุขภาพจิตอย่างเงี้ยของผู้หญิงอย่างเงี้ยนะคะซึ่งในต่างประเทศมีในไทยก็เริ่มมีนะคะในไทยก็เริ่มมีแต่ยังน้อยอยู่นะคะอันนี้ก็ก็เป็นอะไรที่เป็นโอกาสเพราะว่าจริงๆจะปรึกษาสุขภาพจิตผู้หญิงกับผู้ชายจริงๆต้องต่างกันถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะอันนี้ก็เป็นโอกาสนะคะหรือว่า
ค่ะ
ในประเทศไทยเองนะคะก็จะมีบริษัทหนึ่งนะคะที่ทำ กางเกงในที่สามารถใช้ตอนที่ผู้หญิงมีรอบเดือนได้ด้วยอย่างเงี้ยนะคะคือไม่ต้องเปลืองผ้าอนามัยเนี่ยเป็นต้นนะคะอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะที่คนอาจจะไม่ได้คิดถึงนะคะแต่พอพอมี product อย่างนี้หรือมีสินค้าอย่างนี้ออกมาเนี่ยก็ก็ขายดีเพราะเป็นที่ต้องการของของสุภาพสตรีนะคะรวมถึงถ้าในต่างประเทศเขาก็จะมีตัวอย่างเช่นเครื่องปั๊มนมอย่างเงี้ยนะคะของสำหรับคุณแม่เนี่ยซึ่งมันจะเสียงดังแล้วก็ต้องต้องถอดเสื้อผ้าเวลาเวลาปั๊มนมแต่ว่ามีบริษัทนึงชื่อวิลโลอย่างเงี้ยนะคะเขานะคะคิดบอกว่าเอ๊ะทำไมต้องถอดเสื้อผ้าล่ะเราเราพยายามดีไซน์เครื่องปั๊มนมที่ไม่ต้องถอดเสื้อผ้าแล้วมีเสียงที่เงียบลงอันนี้ค่ะโอ้โหขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะคะปีที่แล้วขายอเมริกาได้ประมาณแบบหนึ่งร้อยห้าสิบล้านเหรียญสหรัฐนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ามันยังมีโอกาสที่จะพัฒนาสินค้านะคะและบริการหลายๆตัวเลยซึ่งเราอาจจะไม่ได้นึกถึงเพราะเราไม่ได้นึกถึงผู้หญิงนะคะซึ่งจริงๆก็เป็นกลุ่มใหญ่จริงๆตัวอย่างง่ายๆที่เราเห็นคือ Grab อะค่ะในปัจจุบันเป็นเรื่องบริการนะคะเพราะว่าไม่ยังไม่มีบริษัทไหนนะคะอย่าง Uber สมัยก่อนก็จะไม่ได้ไม่ได้แคร์เรื่องผู้หญิงมากนะคะ
อืม
ลูกค้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะจะได้รับบริการเหมือนผู้ชายแต่พอมี Grab ใช่ไหมคะ Grab เขาจะมี Grab ที่มีคนขับเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยนะคะหรือว่ามี จี พี เอส ที่ดูได้ว่าถ้าเรานั่งรถเนี่ยเราเรานั่งรถไปถึงไหนแล้วไม่มีการจอดแวะข้างทางอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะให้สำหรับครอบครัวเราดูได้ด้วยก็ทำให้ผู้หญิงรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นพวกนี้ค่ะคุณวีระก็เป็นตัวอย่างนะคะที่จริงๆแล้วเนี่ยยังมีโอกาสสำหรับธุรกิจอีกเยอะเลยอะค่ะ
อืมค่ะโอ้โหมองเห็นภาพเลยนะคะดังนั้นผู้ประกอบการหรือว่าใครที่สนใจทำธุรกิจเนี่ยลองมองผู้หญิงเป็น niche เป็น segment หนึ่งที่น่าสนใจนะคะแล้วก็ลองศึกษาดู insight ดู pain point ของผู้หญิงว่ามีอะไรที่ยังมีช่องว่างทางการตลาดมีช่องว่างของสินค้าและบริการที่จะตอบโจทย์ตรงใจผู้หญิงได้เนี่ยตรงนี้ถือว่ายังมีโอกาสอีกเยอะเลยนะคะในแง่ของผู้หญิงที่จะเป็นผู้บริโภคในการซื้อสินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะทีนี้ในตอนต้นเนี่ยอาจารย์เล่าให้ฟังถึงเรื่องของศักยภาพของผู้หญิงที่ประเทศไทยนี่น่าสนใจนะคะก้าวขึ้นมาเป็นระดับผู้บริหารเนี่ยตัวเลขค่อนข้างสูงเลยตรงนี้เนี่ยถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆแล้วอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้หญิงในบ้านเราเนี่ยมีบทบาทขึ้นมาเป็นหัวหน้าเป็นผู้บริหาร ตรงนี้คิดว่าปัจจัยความสำเร็จที่ผู้หญิงก้าวขึ้นมาตรงนี้นี่เป็นเพราะอะไรคะ
ก็คงจะเป็นว่าผู้หญิงไทยนะคะในในปัจจุบันเนี่ยก็มีความรู้ความสามารถที่เพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ
เมื่อเทียบกับของประเทศอื่นๆเนี่ยเราก็ไม่ได้น้อยหน้าค่ะอย่างที่เรียนแล้วค่ะว่าจริงๆส่วนใหญ่ของคนที่ทำงานที่ที่ในกำลังแรงงานปัจจุบันเนี่ยนะคะที่จบปริญญาตรีหรือมากกว่านั้นเนี่ยเป็นสุภาพสตรีนะคะเพราะฉะนั้นด้วยจำนวนเนี่ยก็ก็มากกว่าผู้ชายอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสัดส่วนของผู้นำองค์กรเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ก็สูงนี่ก็ไม่ไม่ไม่น่าแปลกใจแต่ว่าในอีกอันอีกแง่นึงก็คงจะเป็นเพราะว่าในสังคมไทยเองนะคะเราก็เปิดกว้างให้ผู้หญิงเนี่ยสามารถที่จะแสดง ความรู้ความสามารถได้นะคะมากมากกว่าหลายๆประเทศที่เราจะพอทราบกันในตะวันออกกลางหรือว่าในญี่ปุ่นในเกาหลีใต้เองอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเขาจะจะจำกัดบทบาทของผู้หญิงมากกว่าในประเทศไทยเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นในประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่การศึกษาแล้วนะคะเราก็ส่งเสริมให้ให้ผู้หญิงเนี่ยได้ได้รับการศึกษาแล้วพอไปถึงการทำงานเนี่ยก็ก็เปิดโอกาสนะคะให้ผู้หญิงได้แสดงออกถึงความรู้ความสามารถด้วยนะคะแต่ว่าอยากจะไฮไลท์อีกนิดเดียวค่ะคุณวีนามัยว่า
ค่ะ
แม้ว่าในดูว่าในองค์กรเนี่ยนะคะมีผู้หญิงที่ที่เป็นหัวหน้าองค์กรเนี่ยอยู่อยู่ในสัดส่วนที่เยอะนะคะเทียบกับในในโลกเนี่ยแต่ว่าพอมาดูภาพรวมนะคะเราจะพบว่า ผู้หญิงไทยเนี่ยออกจากกำลังแรงงานค่อนข้างเร็วนะคะจะพบว่า พอผู้หญิงที่อยู่ในกำลังแรงงานเนี่ยนะคะทำงานได้ถึงอายุสักประมาณห้าสิบเนี่ยจะเริ่ม drop นะคะออกไปจากกำลังแรงงานแล้วคือตกตกไปประมาณ สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะค่ะ
อืม
แต่ผู้ชายจะไม่ค่อยตกนะผู้ชายก็ทำงานต่อไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยนะคะพอถึงห้าสิบแล้วก็จะ drop ลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งซึ่งน่าตกใจเพราะว่าเป็นการ drop ลงมาที่ค่อนข้างสูงก็มีการทำ survey ของสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยนะคะไปไปถามว่า ทำไมนะคะทำไมถึงออกจากกำลังแรงงานนะคะผู้หญิงที่ออกก็จะบอกว่าส่วนใหญ่ก็คือต้องกลับไปทำงานบ้านก็คือแสดงว่าทำดูแลครอบครัวดูแลผู้สูงวัยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของตัวเองหรือของสามีนะคะหรือว่าดูแลหลานอย่างเงี้ยนะคะเป็นต้นนะคะตรงนี้ก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่าเราก็น่าเสียดายนะคะที่ผู้หญิงที่มีประสบการณ์ทำงานใช่ไหมคะจะต้องต้องออกจากกำลังแรงงานไปนะคะเพราะว่าเขาหาคนที่จะดูแลผู้สูงวัยหรือว่าช่วยดูแลเด็กอย่างเงี้ยค่ะในในบ้านไม่ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่คิดว่าก็ ถามว่าเป็นนโยบายภาครัฐได้ไหมนะคะก็คงจะได้ถ้ามีการช่วยดูแลนะคะผู้สูงวัยหรือว่าเด็กเล็กเนี่ยนะคะก็จะทำให้ผู้หญิงมีเวลาที่จะกลับไปทำงานนอกบ้านนะคะมากขึ้นนะคะหรือว่าถ้าในในแง่ของบริษัทเองนะถ้าบริษัทช่วยให้ผู้หญิงเนี่ยนะคะสามารถอาจจะให้ให้เงินชดเชยสำหรับ หรือเงินช่วยเหลือนะคะสำหรับการดูแลบุตรหรือว่าดูแลจริงๆไม่ใช่บุตรหรอกค่ะดูแลหลานด้วยซ้ำนะดูแลหลานหรือว่าดูแลผู้สูงวัยเนี่ยนะก็อาจจะอาจจะช่วยนะคะอาจจะช่วยให้ผู้หญิงเนี่ยสามารถจะอยู่ในกำลังแรงงานต่อไปได้อะค่ะ
ค่ะ ตรงนี้นี่ก็คืออาจจะไปถึงนโยบายสาธารณะแล้วก็การให้บริการของรัฐด้วยอาจจะต้องคำนึงถึงเรื่องของผู้หญิงด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าวิเคราะห์ในแง่ของนโยบายของรัฐในตอนนี้เนี่ยค่ะ มีตรงไหนที่เอื้อกับเอ่อการส่งเสริมผู้หญิงหรือว่าต้องเติมเต็มตรงไหนอีกบ้างไหมคะ
ค่ะจริงๆทางภาครัฐไทยเนี่ยก็ได้มีการพัฒนานโยบายสำหรับผู้หญิงนะโดยเฉพาะในในในการทำงานเนี่ยอย่างเช่นให้โอกาสในการที่จะลาคลอดอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพวกนี้นะคะทางทางภาครัฐของเราก็มีมีนโยบายเป็นนโยบายทางทางด้านกฎหมายแรงงานอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอย่างที่เรียนอย่างเงี้ยค่ะว่าถ้ามีนโยบายอื่นที่จะช่วยให้ผู้หญิงเนี่ยยังสามารถที่จะอยู่ในกำลังแรงงานได้นะคะตอนนี้เราก็จะเห็นว่าจะมีสถานเลี้ยงเด็กใช่ไหมคะนั่นพอสมควรนะคะของของรัฐนะคะแต่ว่า สถานที่ที่จะดูแลผู้สูงวัยในในช่วงระหว่างวันอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหลายๆครอบครัวเนี่ยนะคะผู้หญิงต้องออกไปจากจากงานเพราะต้องไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ของตัวเองหรือพ่อแม่สามีอย่างเงี้ยใช่ไหมคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าถ้าอย่างอย่างเงี้ยค่ะมีมีศูนย์ดูแลผู้สูงวัยระหว่างวันเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถที่จะช่วยนะคะให้ผู้หญิงเนี่ยสามารถที่จะยังอยู่ในกำลังแรงงานได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้นี่ก็อาจจะต้องเป็นเรื่องของนโยบายของทางภาครัฐด้วยนะคะ รวมไปถึงในระดับองค์กรหรือว่าในหน่วยงานในบริษัทต่างๆที่ทำงานอยู่เนี่ยค่ะ มีความจำเป็นแค่ไหนที่อาจจะนำแนวคิดเรื่องของ Womenomics เนี่ยมาปรับใช้ที่จะเอื้อเรื่องของคุณภาพชีวิตแล้วก็การทำงานของผู้หญิงนะคะ
ค่ะจริงๆก็มีหลายอย่างเลยที่บริษัทเองก็ทำได้นะคะอย่างที่ได้เรียนไปหลายๆอย่างก็คือถ้าให้เงินช่วยเหลืออุดหนุนในการที่จะดูแลนะคะหลานหรือว่าดูแลคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยผู้หญิงไม่ไม่ต้องออกนะออกจากจากงานนะคะเพื่อไปดูแลอันนี้ตรงนี้นะคะแต่จริงๆก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะคะอย่างเช่นอย่างบางบางบริษัทเนี่ยก็จะมี ศูนย์เลี้ยงเด็กอย่างเงี้ยนะคะที่ที่อยู่ในบริษัทเขาเองเลยถ้าเขามีจำนวนผู้หญิงที่เป็นคุณแม่เยอะนะคะหรือว่าอาจจะให้เงินสนับสนุนนะคะที่ให้คุณแม่เนี่ยเอาลูกไปฝากที่สถานเลี้ยงเด็กที่ใกล้ๆใกล้ๆโรงงานหรือใกล้ที่ทำงานเป็นต้นนะคะอันนี้ก็เป็นเป็นส่วนส่วนหนึ่งนะคะที่ช่วยช่วยให้ผู้หญิงเนี่ยนะคะกลับมาทำงานได้รวมถึงให้เวลาลาคลอดที่มากขึ้นเนี่ยนะคะพวกนี้ก็ก็ช่วยได้นะคะแต่จริงๆก็มีอย่างอื่นนะคะที่มันก็มีการศึกษากันเยอะแล้วค่ะว่าในองค์กรที่มีความหลากหลายทางเพศนะคะคือให้โอกาสผู้หญิงเนี่ยมีส่วนในการคิดนวัตกรรมหรือว่าคิดไอเดียอะไรใหม่ๆเนี่ยนะคะองค์กรที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยนะมีมีการศึกษาระดับโลกเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าองค์กรเหล่านี้นะคะจะมี productivity หรือมีผลิตภาพนะคะแล้วมี creativity หรือความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมากกว่าองค์กรที่ที่ไม่มีความหลากหลายทางเพศนะคะอันนี้ก็รวมถึงในบอร์ดด้วยนะคะในในในคณะกรรมการของหลายบริษัทด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ทราบว่าถ้ามีผู้หญิงอยู่ด้วยเนี่ยมันจะมีไอเดียใหม่ๆนะคะที่เข้ามานะคะเปรียบเทียบกับองค์กรที่มีบอร์ดที่เป็นผู้ชายล้วนเนี่ยเป็นต้นนะคะ
อืม ค่ะ อืมค่ะดังนั้นตรงนี้นี่ก็อาจจะเป็นข้อมูลสำหรับผู้บริหารองค์กรนะคะว่าเอ่อเรื่องของการมีสัดส่วนของผู้หญิงที่เข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยอันนี้มันก็มีผลเหมือนกันเรื่องของผลิตภาพ productivity แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ creativity ด้วยนะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ถามมุมมองดรกิริฎาหน่อยคือตอนนี้เนี่ยทั่วโลกพูดถึงเรื่องของความหลากหลายทางเพศนะคะทีนี้แนวคิดเรื่องของ Womenomics เนี่ยในแง่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคมกับแนวคิดของความหลากหลายทางเพศเนี่ยตรงนี้จะขับเคลื่อนมันไปด้วยกันได้หรือเปล่าคะหรือว่ายังไงบ้างคะ
อ๋อแน่นอนเลยค่ะจริงๆพอเราพูดถึงเรื่อง womenomics เนี่ยเราอาจจะคิดถึงเรื่องสุภาพสตรีนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในในโลกปัจจุบันเนี่ยความหลากหลายทางเพศเนี่ยมีใช่ไหมคะมีมีมากกว่าแค่หญิงกับชายนะคะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเมื่อกี้อย่างที่เล่าให้ฟังว่าที่ที่เขาบอกว่าบริษัทที่มีความหลากหลายทางเพศนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของพนักงานหรือว่าในเรื่องของผู้บริหารเนี่ยก็จะทำให้บริษัทนั้นนะมี เขา ผู้หญิงเท่านั้นนะคะพูดถึงว่าอาจจะเป็นอาจจะเป็น gender อื่นๆด้วยนะคะ แอล จี บี ที คิว อย่างนี้ด้วยนะคะที่สามารถที่จะช่วยให้เรามี creativity นะคะแล้วก็มีคิด product หรือว่า service นะบริการใหม่ๆขึ้นมาได้อันนี้ก็ก็เป็นจริงๆแล้วเนี่ยก็ไปด้วยกันได้นะคะในเรื่องของความหลากหลายทางเพศกับการทำธุรกิจนะคะ
ค่ะ ก็เป็นแง่มุมสำหรับการพิจารณานะคะว่าในโลกยุคปัจจุบันนี่ก็คือความหลากหลายทางเพศนี่มีส่วนสำคัญ แล้วก็เรื่องของแนวคิดของการดูว่าผู้หญิงเนี่ยอาจจะเป็นอีกหนึ่งพลังที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจในตรงนี้มีความหมาย แล้วก็เป็นพลังที่จะช่วยขับเคลื่อนทั้งเศรษฐกิจแล้วก็สังคมช่วยทำให้เกิดผลิตภาพแล้วก็เกิดความคิดสร้างสรรค์ขึ้นสำหรับในองค์กรต่างๆแล้วก็หน่วยงานต่างๆด้วยนะคะแล้วก็หลายประเทศตอนนี้เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มีเรื่องของนโยบายสาธารณะต่างๆที่จะสนับสนุนให้คุณภาพชีวิตแล้วก็การทำงานของผู้หญิงเนี่ยสามารถเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนสังคมได้อย่างมีคุณภาพด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาให้มุมมองที่น่าสนใจแล้วก็เอาไปต่อยอดได้อีกหลายประเด็นเลยนะคะขอบพระคุณนะคะ
ดีค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุยกันวันนี้นะคะกับเรื่องของ womenomics ค่ะ บทบาทผู้หญิง พลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะคะ กับดร.กิริฎา เภาพิจิตร ผู้อำนวยการฝ่ายการวิจัยความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศนะคะ ซึ่งวันนี้ได้ข้อมูลที่น่าสนใจเยอะเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของพลังของผู้หญิงที่ในแง่ของผู้บริโภคค่ะ ที่ดร.กิริฎาเล่าให้ฟังไปนะคะ ว่าด้วยจำนวนของผู้หญิงด้วยบทบาทของผู้หญิงนี่ในแง่ของการบริโภคนี่ก็จะมีมิติเรื่องของการซื้อสินค้าบริการต่างๆที่เกี่ยวกับผู้หญิงเกี่ยวกับครอบครัวเยอะเลยนะคะ แล้วก็ดังนั้นเนี่ยจะเป็นโอกาสใหม่ๆสำหรับ ธุรกิจการค้าใหม่ๆที่ตอบโจทย์ผู้หญิงด้วยนะคะ อย่างเช่นผลิตภัณฑ์บริการสำหรับผู้หญิงหรือว่าตลาดการค้าออนไลน์เพื่อผู้หญิงเป็นต้นนะคะ แล้วก็เราเห็นปรากฏการณ์ที่ผู้หญิงนี่สามารถเปลี่ยนโลกขับเคลื่อนเศรษฐกิจเป็นพลังสำคัญของสังคมได้ในหลายมิติเลยนะคะ วันนี้คุยกันกับทาง ที ดี อาร์ ไอ ค่ะ และหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับพินิจเศรษฐกิจการเมืองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ